สวัสดีค่ะ ต่อ อีพี
เป็นบ่อน้ำที่ใหญ่ที่สุดพี่น้องเอ้ย
ใหม่นะคะ วันนี้พี่ตูหลังจากที่เดินผ่านหมู่บ้านมาสองสามหมู่บ้านแล้วนะครับ
วันนี้ตูลูคงจะไม่ร้อนสมหวังถ้าไม่ร้อนก็กลับ
นี่ เดินออกจากวัดมาแล้วไหว้พระธาตุไหว้โบสถ
วันนี้ไม่ร้อนนะครับ อากาศดีมาก
์ร้อยปีมาแล้วคุณลุงก็เลยพาพี่ตู
ไม่ร้อนพี่ตูก็เลยไม่เล่นน้ำ
ลงอาบน้ำกินน้ำหน่อยแต่พี่ตู
จะให้ลงก็ลงไม่ได้นะครับเพราะว่าแถวนี้เป็นน้ำ
ไม่ร้อนนะคะ วันนี้แดดไม่ร้อน
มันเป็นน้ำที่ไม่มีช่องทางระบาย มันเป็น น้ำที่เขาใช้ผลิตน้ำประปาใช้ในหมู่บ้านนะครับ
น้ำประปา เป็นหนองอะไรนั่นนี่เขาเรียกหนองอะไร
น้องไข่
หนองไผ่
หนองไผ่
ทางนู้นหนองบิงทางนี้หนองไผ่นะ
เขาเรียกน้องไข่
อ๋อนู้นทางนู้นหนองบิงอันนู้นบ้านบิงนะคะเราไปไม่ถึงบ้านบิงอันนู้นบ้านบิงคือบ้านเกิดลุงสวนะคะนู่น
ใช่อันนี้น้องไข่ ใช่ค่ะ
บ้านลุงสวอยู่ตรงนู้นนะคะทุกท่าน
บ้านอยู่ทางนู้นค่ะบ้านบิงนะคะบ้านสว
ลุงสวเขาไม่ใช่คนบ้านพี่มานพลเงินนะคะโดยกำเนิดเขาบ้านบิงนู่นบ้านเกิดลุงสวค่ะ
บ้านบ้านบิงนะคะอยู่ไกลๆนู้นนะคะ
อนาคตอาจจะได้เดินไปนู่นนะคะ
อ่ะเดี๋ยวเราไปต่อนะคะ
เป็นภาษาส่วยเขาเรียก
อ๋อพี่ตูก็เลยอ้อมนะคะเมื่อกี้ออกจากวัดแล้วนะคะเราก็จะอ้อมปะเดี๋ยวเจ้าถ่ายก่อนก็ได้เดี๋ยวก่อน
มาไหมคอย
เหรอ
สต็อกไว้ก่อน
เจ้ายังไม่ปิดบ่ ยังไม่ปิดสคริปต์เหรอ
ไปทำ ปิดแล้ว อันนี้อันใหม่
เออ นึกว่ายังไม่ปิดสคริปต์
ปิดแล้วปิดตรงโบสถ์พอดี
อืม
ไม่แต่สิบห้านู่นแหละคอยถ่ายไว้ไปงั้นแหละ
อืมอ่ะ แล้วก็อ้อมอีกนะคะอ้อมไปอีกหมู่บ้านหนึ่งหมู่บ้านข้างหน้าคือหมู่บ้านอะไรบ้านเสาเอบอกเขาเรียกบ้านเสาเอหรือบ้านอะไร
บ้านสาวเอ สาวเอถ้าจริงๆอ่ะเขาเรียกท่าม่วงใหม่ทั้งคุ้มเขาเลยคือแต่ว่า
เหรออันนี้ท่าม่วงใหม่แต่ว่าชาวบ้านเขาแต่ก่อนเขาจะเรียกแต่บ้านเสาเสาเอ
แต่บ้านเขาเรียกบ้านสาวเอ อืม
มีบ้านไม่กี่หลังเนาะ มีบ้านไม่กี่หลังนะคะเหรอ
มีเยอะอยู่เด้อ เดี๋ยวนี้เขาก็เนาะออกออกเยอะ
อ๋อเขาจะเลี้ยวไปทางนี้บ่
ไม่รู้เขา
อ๋อเอออ่าไม่ไปนู่นนะคะเลี้ยวทางนี้เปลี่ยนเส้นทาง
จากเดินสบายนะครับจากบ้านก็
อืม
ไปแล้ว
แถวบ้านเราก็จะเป็นหมู่บ้านที่ติดแม่น้ำนะคะนี่จะมีแม่น้ำมีอะไร อันนี้ไปทะลุตรงไหนกันนี่ตรงร้านค้าบ่
ทะลุตรงร้านค้าชุมชน
นะครับ
อ๋ออันนี้ก็จะโอ้ระวังระวังอาวุธ
แปดเก้าโลนี่แหละ
พอด้วยนะป้า
แบบสบายสบาย
<laughs> พอเดินแบบ นี่
แถวนี้ชุ่มฉ่ำมากครับ
นี่เห็นไหมตรงนี้ก็มีหนองน้ำอีกแล้วนะคะวันนี้ก็เลยอากาศไม่ร้อนนะคะ
มีโอกาสจะพาพ่อมา เดินดูตลอด
เดี๋ยวเราไปก่อนดีไหม
สักวันนะครับ
โอ้
ให้ไปก่อนหน่อยเด้อเพราะ เอา
โอ้โอ้โอ้พี่ตูพี่ตู
<laughs> ไม่ไปทางนู้นตาเขาเดินทางนู้นเนาะ
แซงผิดก้างพี่ตูมีสะดุ้งนะคะทุกท่านในเส้นทางโอ้ธรรมชาติเออธรรมชาติมากเลยนะดู
ไปรอโค้งนู่นเลยเนาะ
พี่ตูนี่จะลงเล่นกินน้ำตรงนี้ก็ได้
ไม่กินหรอว่ามันไม่กินแต่มันกินมันกินแล้วนะ
กิน ไม่หิวเพราะว่าวันนี้อาบน้ำมาจากบ้านด้วยไง
ไม่อาบแต่ว่าถ้าร้อนแดดออกนะมันกินอืม
แต่วันนี้มันไม่ร้อนไง
เหมือน
วันนี้ดูค่ะบรรยากาศครึ้มๆนะคะไม่มีแดด
เหมือนคอยเส้นวันที่เดินลาดยางใหญ่น่ะ
เออ
วันนั้นน่ะเขาให้กินเหมือนกันแต่ว่ามันหิวมันก็เลยไปเล่นน้ำไปข้างทาง
ตอนนั้นเหรอ เออค่ะ นู่นเต็มทางเลยนะคะ ยังรอยังรอ ผู้จัดการเราก็เต็มเหมือนกันนะครับมาแล้วนู่น เออ ทำงานดีมากเลยครับลิ้นห้อยแล้วนะครับตอนนี้มีดำสู้ๆ <laughs> มีดำสู้ๆสุดยอดเลยครับมีดำนี่
ไฟไหม้
คือจะผ่านผู้จัดการบ้านไหนคือไม่ย่ำนะคะ
ก่อนนะถ้าเขามีความสามารถแล้วต่อไปเราก็ไม่ต้องเดินแล้วนะครับถ้าเขามีความสามารถแล้ว ฮะ
เมื่อก่อนนี้เขาแข่งเรือนี่แหละเนาะน้องเนี่ยเนาะ
อืมเรากินแข่งเรือเล็ก
พายเรือเราเรามาลอยกระทงก็น้องนี่แหละค่ะนี่
ต่อไปก็คงจะไม่ต้องเดินเพราะว่าถ้ามีความสามารถพอแล้วไม่ต้องออกมาเดินแล้ว
เมื่อก่อนมาลอยกระทงที่วัดนี่แหละวัดบ้านท่าม่วง
ค่ะ อ่ะไปต่อค่ะคราวนี้เดินอ้อม
เราก็จะอยู่ เดินเล่นกันในบ้านในบ้านไม่ถ้าออกเดินก็ต้องไปงานเลยประมาณนี้
ข้างๆวัด อ่าอ่ะมา
ถ้าเขามีความสามารถพอนะครับ
ดูโลโลแล้วก็กลับบ้านกันนะคะ
ข้างๆนี้ก็เป็นหนอง
ตอน
ดู
นะคะ
นี้เดิน
จากวันที่แปดเป็นต้น
ข้างวัดหา
กลับบ้านกันนะคะ
ไปนะครับพรุ่งนี้วันที่แปดเป็นต้นไป
นอกนะคะ
ปุ๊บอืม
วันนี้มาคนเดียวเลยนะครับนี่ไม่มีใครตามมาทุกคนเลย
สวดทรงองค์เอว <laughs> พูดไปได้นะครับ
ถ้าอยากเห็นดีๆต้องดูช่องนี้อย่างเดียวนะครับช่องอื่น
มาคนเดียวนะครับ ช่องนู้นดูแต่ตูดตูรูนะครับ ช่องนี้ได้ดูทุกอย่างเลยนะครับไปพี่ตูไปบ้านกันเลยครับตูก็เดินมาสักพักนะคะมาถึงบ้านนี้
อยากดูก็มาดูช่องนี้อย่างเดียวเลยนะครับไม่มีใครมาตามเลยวันนี้มาคนเดียวโดดเลย
ชาวบ้านใจดีนะคะ ชาวบ้านใจดีตัดต้นกล้วยพี่ตูพัก
ต้องอยาก อยากให้ชัดหรือว่าอะไรมาช่องนี้เลยนะคะมาช่องนี้เลยเด้อ
นะคะ เสริมทับก่อนเสริมทับก่อน ช่องนั้นได้ดูแต่ตูดตูรูนะคะ
ช่องชัยวายนะคะ
ใช่ดูตาดูของตาตูด้วย
ช่อง ไม่ป้า ช่องนู้นได้ดูแต่ตูรูแต่ช่องนี้ได้ดูตูดปูด้วยนะคะ
โอ้โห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 
อืม
นี่แบบจัดๆเลย
อันนั้นไม่เห็นปูแต่มาช่องนี้เห็นปูทั้งตัว
จ้าจ้าเลยพี่น้องเอ้ยนี่
อ่ะ
ตอนนี้ขิงกันแล้วครับ ตอนนี้นะครับ
ตา
ช่องไหนชัด
มาดูช่องนี้ค่ะสาระเยอะ
อันนี้เอาแต่เนื้อพี่น้องเอ้ย
<laughs> มาดูช่องนี้เด้อแม่แม่
พี่น้องเอ้ยเอาแต่เนื้อไม่เอาตอน
ค่ะ
อืมเอาตอนนี้แย่งแย่งลูกค้ากันแล้วนะครับ
อ่
ครับผมขอบ
แต่ละช่องแย่งลูกค้า
า
คุณนะครับขอบคุณทุกท่าน
กันแล้ว
อ่า
ขอบคุณทุกคนขอบพระคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามา
นี่จบเดี๋ยวเราก็
แย่งลูกค้ากันแล้วเดี๋ยวให้พี่ตูเพิ่มเสริมพลังต้นกล้วยดูปอกกินข้างใน
ให้กำลังใจนะครับ ปูกับพาตุโลนะครับขอให้ทุกท่านทุกคนนะครับมีสุขภาพแข็งแรงมีพลานามัยที่สมบูรณ์นะคร
โอ้โห เหนื่อยเหนื่อย อืมั
บ มาดแม้ว่าจะเดินทางไปหนตำบลใดนะครับขอให้ได้รับความสะดวกสบายไม่ว่าทางน้ำทางบกทางอากาศนะครับก็ขอให้เจ้าข้าปลอดภัยจากพยานอันตรายทั้งหลายทั้งปวง
ทำไมอร่อยแรงแท้พี่ตู
อร่อยแรงมากเลยต้นกล้วย
โอ้อร่อยแรง
ก็ขอให้
อย่างอร่อยเ
มากเลย
ทองไหลมาเต็มกระเป๋าครับหวังสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้ดังใจ
ลย อ่าได้กำลังแล้วได้พลังงานแล้วนะคะ
เดินทางต่อนะคะเดินทางต่อจ้า
ปรารถนาทุกท่านทุกคนทุกประการ ด้วยเถิดสาธุครับผมสวัสดีครับ
อืมไปแล้ว โอ้โหเหน็บงาไปเลยนะครับ ตอนนี้
เจ้าดิ้งเน็บถ้าถ้าดิ้งเน็บมุดยา
เออในเบียร์ก็ฝึกไปนะครับเหน็บงาไปแล้ว บายรถรถรถ โอ้รถมอไซค์ ไปต่อกันนะจ๊ะ อันนี้พี่ตูก็
ต้วม
เดินมาเรื่อยๆแล้วนะคะแต่เปลี่ยนเส้นทางนะคะ
จับเดินเออ ปืนให้มวยซาเล้งนะไป
ตอนไปเราไปเส้นทางนู้น
ตาเต้
ขากลับเราก็
ตะนาโน นะตะเยอะ
ลัดเลาะเข้ามาทางหมู่บ้านนะคะบ้านท่าม่วงเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าลัดเลาะ
ไอ้ที่มวยซาเล้งนะไป ไปจาริจาวะที่ทางไหน
ไปทางไหนทางนี้หรือนู่น
ฮะ ไปทางนี้ใช่ไหม โอ้พอดีเราได้ไปสั่งน้ำ
<laughs> เราไปสั่งน้ำกินนะใครเอาน้ำอะไรไหม
ไปกินกาแฟ อ่าไปต่อ
ปูอะไรไหม
เอาน้ำอะไรไหมตา
โอเลี้ยง
โอเลี้ยงเอาไหม
เอาเลี้ยงก็ได้
อืม
อืม อ่า
ไปไปต่อนะครับเพราะว่าเราจะไปหา
นี่มาเส้นทางกลางหมู่บ้านนะคะมามาก็ได้
น้ำ เพราะว่าขาไปน้ำยังไม่ร้อนนะคะขากลับนี่ร้อนแล้ว วันนั้นเรามาแห่งานบ้านนี้แล้วค่ะนี่งานสุดท้าย ของใครสอนเนาะวันนั้นที่มาแห่นะคะกับ กับใครเนาะ พระเสกนี่ค่ะเจ้าภาพนี่แหละ งานสุดท้ายในหมู่บ้านท่าม่วงนะคะ นี่ค่ะพี่ตู มาเดินเลาะตามหมู่บ้านนะคะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเขาจะพาช้างเนี่ยมาฝึกเดินแบบนี้แหละค่ะมาหาให้ อ่าชาวบ้านได้ลอดท้อง เดินไปกับประกาศลอดท้องช้างด้วย อะ เมื่อก่อนเขาเรียกคนลอดท้องช้างอะเนาะอย่างนี้เนาะเดินตามหมู่บ้านแบบนี้นะคะ คนก็เขาจะพาลูกพาหลานนี่มาลอดท้องช้างนะคะโอ้เพลงเพลง ลอดท้องช้างสะเดาะเคราะห์ แล้วก็มีวัตถุมงคลนะคะ มาด้วยนะคะ เพราะว่าช้างเมื่อก่อนก็จะมาฝึกแบบนี้ค่ะซื้อมาเขาก็จะมาฝึกเดินตามหมู่บ้านอย่างเงี้ยค่ะก็จะเก่งนะคะ ได้เจอผู้คนเจอรถเจออะไรนะคะ ดูเราก็นิ่งแล้วนะคะไปเดี๋ยวเราไปหาสั่งกาแฟก่อนนะคะ
ตอนนี้
ได้แล้วนะคะพลังงาน ทีมงานนะคะนี่ โอเลี้ยงยกล้อก็มีกาแฟก็มีอะไรนะลุงได้อะไรนะ
ได้ลุงได้ชามะนา
ชามะนาวนะคะ
ว โอเลี้ยงยกล้อของเราได้กาแฟนะ
พี่ตู พี่ตูนั้นเดินอ้อมบ้านท่าม่วงจนจะเข้าบ้านพี่มานพลกันแล้วนะทุกท่าน
โอ้ เสบียงเราเยอะอยู่นะคะนี่แต่ยังไม่ได้
อืม
แกะเลยขนมปุงขนมปังวันนี้อากาศดี
โน่นพี่ตูอยู่ตรงโน้นนะแม่แม่เห็นไหมคะทุกท่านนี่
อากาศดีก็เลย
วันนี้อากาศดีอากาศไม่ค่อยร้อน
ไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่นะคะไม่ค่อยร้อนเนาะ
พี่ตูแวะทำอะไรอีกนน อืมกำลังแวะเขาทำสร้างบ้านอยู่บ่
ดู เล่นนะว่า อืมทักทายตายังนะตายังก็ทำให้ตาจิต
อืม บอกเขาทำบ้านตรงนี้บ่
อืมเราทำต่อเติมให้ตาจิตอยู่
อ๋อ
นู่นค่ะอยู่ไกลๆนู่นแหละพี่ตูของเรา
โอ้มองไกลๆงาสวยมากเลย ชัดเจนนะคะ
อยู่ไกลๆนู่นเลยค่ะ อ้อม มาเส้นข้างนอกนะคะคลองส่งน้ำบ้านท่าม่วง
<laughs> คือตอนไปไปเส้นนี้ตอนไปไปเส้นนี้
ใช่ ตอนไปไปเส้นนี้
ตอนกลับกลับเส้นนี้นะคะ
อ้อมกลับก็กลับอีกเส้นหนึ่งนะคะผ่านคลองส่งน้ำ
อืมตอนเดินบ้านท่าม่วงกันไปอีกเส้น ตอนกลับก็กลับแวะเวียนอีกเส้น โอ้เดินมาแบบรอๆ
เปลี่ยนเส้นทางนะคะเปลี่ยนเส้นทางเรื่อยๆ
วันนี้อากาศไม่ร้อนนะเหมาะมากเลยวันนี้โอ้พี่ตูบอกว่า ชอบบรรยากาศแบบนี้ถ้าเป็นแบบนี้ทุกวันก็โอเคนะคะ เมื่อว่าเมื่อคืนนี่ฝนโปรยปลายสองสามเม็ด
อืมพอพอจะเปียกหน้าดิน
สองสามเม็ดเห็นไหม
เปียกแต่หน้าดินโอ้แต่เราก็นอน
เย็นอยู่ใช่ไหม
เย็นอยู่เด้อ นอนเย็นอยู่โอเค
อืม อันนี้ก็เกือบจะหมดคาบเรียนแล้วนะคะกับการเรียนหนังสือของเด็กชายตูลูของแม่ๆนะคะ เก่งขึ้นทุกวันเดินแบบไม่ใส่ปลอกงานนะคะได้เจอรถไถได้เจอ หมู่บ้านได้เจอผู้คนนะคะได้ไปเข้าวัดกราบพระ ได้ไปแวะตรงนั้นตรงนี้นะคะเป็นความสุข
นี่ก็ออกมาแล้วมุ่งหน้าจะไปบ้านนะคะมุ่งหน้า
นี่ก็ออกจากบ้านสำโรงนะคะ นี่ก็มุ่งหน้าเข้าบ้านพักผ่อนวันนี้
มาเข้าบ้าน พักนะคะพักผ่อนเนาะนักเรียนของเรา
ท้องก็ยังกลางเหมือนเดิมนะคะนักเรียนของเราแต่ต้องถามผอ.นะครับตอนนี้เริ่มจะ
อ่า เริ่มเหนื่อยมา พอสมควรแล้ว
เดินช้าลงแล้วนะคะผอ.
พอก็วันนี้อากาศไม่ค่อยร้อนน่าจะไม่เป็นไรหรอกมั้ง
<laughs>
พอของเรา พอของเราวันนี้แดดไม่ค่อยร้อนนะคะแดดไม่ค่อยร้อนเนาะ
โอ้โหเป็นยังไงพี่ตูคุณครูและผอ.เป็นยังไงบ้าง
อ๋อชิว
ผอ.ชิวๆเราแต่ตอนนี้รู้สึกหายใจเหมือนหืนหันหืนหันแล้วเอาเติมพลังก่อน เติมพลังให้ผอ.
ไหนของตา
ก่อน โอเลี้ยงยกล้อเดิน
อ่ายกล้อ
โอ
ดูด้ไปแล้วได้ยกล้อเลยนะคะ
ยนอนมันจะกินหญ้าในอยู่เลี้ยงยกลอน
อ่าเอาเรื่องยกล้อนะคะอ่า
อืม โอเลี้ยงยกล้อส่วนควานนี่ยังยังเติมไม่ได้ค่ะ
มุ่งหน้าไปบ้านเราค่ะไปพัก นักเรียนของเรามุ่งหน้ากลับบ้านเพื่อจะไปพักนะคะ
อืมค่ะกลับบ้านกันนะคะ ได้เสริมพลังแล้วได้เสริมตอนจะเข้าบ้านพอดี อืม
เดี๋ยวเราถือได้
เราไปจบคลิปที่บ้านกันนะคะมาแล้วค่ะ
ดูดูวันนี้อากาศไม่ค่อยร้อนนะคะ
พี่ตูรีบเลยพี่ตูรีบรีบเข้าบ้าน
อ่า โอ้ จำเอาจำเอาเลย
โอ้ดีใจครับจะหมดคาบเรียนแล้วไม่รู้พี่ตูหรือคุณครูดีใจกว่ากันไม่รู้นะ
ถึงบ้านแล้วนักเรียนตู้ดูของเรา เข้าบ้านพักผ่อนแล้ว
จะได้พักผ่อนพอพอก็เหนื่อยเหมือนกันนะ ยกล้อมาเป็นยังไงบ้าง
ไม่เหนื่อยครับไม่เหนื่อยแต่ไม่เหมือนเดิม
โอ้โอ้
ยกล้อ
ได้โอเลี้ยงยกล้อหรือยัง
ยกล้อมาเลยโอ้โ
อืมยกล้อมาเลย
ไม่เหนื่อยแต่ไม่เหมือนเดิม
ห เข้าเข้าบ้านพักผ่อนครับ
อ่าเข้าบ้านพักผ่อนนะคะ
นี่อะรางวัลกล้วยหวานหวาน เราต้อนรับนักเรียนของเรานะคะ
อืม
ๆเดี๋ยวอาบตอนนี้
ครับตอนนี้กำลังเหนื่อยเลยพักก่อน
เอาไปฉีดเอาลองอะไรออกแล้วไปฉีดก็ได้
ฉีดฉีดให้มันหน่อยก็ได้
อืม
ฉีดฉีดน้ำพวกพี่ตูได้เย็นเย็นหน่อย
โอ้โห
นักเรียนของเรา
หมดคาบเรียนคุณครูพักได้นักเรียนพักได้
ที่ได้คลิปน้ำเขางามๆจะคลิปก็ลืมกด
ฮะ
อืม
ที่ได้คลิปน้ำเขางามๆแน่ก็ลืมกดแต่ลืมถ่าย
ตอนนั้นโหมมาดูช่องนี้นะครับ
อืม มาดูช่องนี้คนนะ
แต่ก็ยังมีของดีกว่าที่คิดอีกนะครับ
ไอ้ ไอ้
อืม
อ่ะสำหรับ อี พี นี้ก็ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตามนะคะ คอมเมนต์
เดี๋ยวพี่ตู
ให้กำลังใจค่ะทีมงาน
จะได้พักนะคะ นะ
นักเรียนตูรูและผอ.และทุกคนนะคะ
เอาผู้จัดการเราดิโอ้
สำหรับ อี พี นี้ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเจอกันใหม่
มาลืมผู้จัดการทิ้งไว้ วันนี้ผู้จัดการไม่ขึ้นรถเลยเด้วันนี้
ไลฟ์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ โอ้คลิปหน้าไลฟ์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ